Unbox ปืนเจล SR16 จากค่าย Bohan กล่องของเจ้าตัวปืนก็จะเป็นกล่องเกลี้ยงๆแบบนี้เลย เปิดออกมา ชิ้นแรกจะเป็นเจ้าตัว body โดย body จะทำมาจากไนลอนทั้งตัว มาพร้อมกับรางหน้า M-Lock ตรงปลายกระบอกปืนมีเกลียว 14 มิลทวนเข็มสามารถใส่เก็บเสียงและใส่ปลอกลดแสงได้ ชิ้นต่อมาจะเป็นแมกกาซีนทรง P-Max โดยตัวนี้จะเป็นแมกกาซีนไฟฟ้าสามารถปั่นลานเองได้ภายในตัว โดยเราสามารถทำการเติมลูกโดยการเปิดฝาด้านบนแล้วกรอกลูกเจลเข้าไปในแมกกาซีนได้เลยทันที ในส่วนพานท้ายของเจ้าตัวปืนจะเป็นพานท้ายเครน สามารถปรับระดับได้4ระดับ วัสดุเป็นไนลอนทั้งตัว โดยเราสามารถปรับระดับได้จากการบีบคันรั้ง และทำการดึงให้เข้าล็อกได้ในทันที แล้วยังสามารถเก็บแบตเตอรี่ไว้ในพานท้ายได้อีกด้วย ถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆที่แถมมากับเจ้าตัวปืนนะครับ โดยอันดับแรกจะเป็นราง Picatinny สำหรับติดรางระบบ M-Lock ศูนย์หน้าและศูนย์หลังวัสดุจะเป็นไนลอนทั้งตัวเช่นกัน โดยจะมีไขควงแถมมาด้วย สามารถติดตั้งบนราง Picatinny บนตัวปืนได้เลย grip มือที่แถมมาก็จะเป็น grip มือระบบ M-Lock เช่นเดียวกับอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆ โดยจะมีน็อตสกรูและชุดประแจหกเหลี่ยมสำหรับติดตั้งแถมมาให้อย่างเรียบร้อยไม่ต้องไปหาที่อื่นเพิ่ม Red Dot ที่แถมมาจะเป็น Red Dot ทรง Holographic Erotic 558 วัสดุจะเป็นพลาสติกทั้งตัว สามารถเปิดไฟได้นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไฟสีเขียว สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืน แต่ในเวลากลางวันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เน้นติดตั้งเพื่อความสวยงาม อุปกรณ์ชิ้นถัดไปจะเป็นปลอกลดแสงที่แถมมาในกล่อง โดยวัสดุปลอกลดแสงอันนี้จะเป็นไนลอนทั้งตัวเช่นเดียวกัน โดยเราสามารถนำปลอกลดแสงขันเข้ากับเกลียวปากกระบอกปืนได้เลย โดยที่ปากกระบอกจะมียาง buffer ทำให้เราขันได้อย่างแน่นหนายิ่งขึ้น แบตเตอรี่ที่แถมมาจะเป็นแบตเตอรี่แบบ 7.4 โวลต์ มาพร้อมกับสายชาร์จพร้อมใช้งาน อีกทั้งยังมีลูกกระสุนเจลแถมมาในกล่องด้วยอีก1ถุง และชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน โดยคู่มือใบนี้จะใช้ร่วมกับปืน Mark 8 หากใครได้ไปไม่ต้องตกใจ เพราะ2ตัวนี้ใช้ใบเดียวกัน